ดีค่ะนะคะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มต้นเรียนนะคะออนไลน์ในคาบของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเป็นคาบแรกที่เราได้เจอกันในลักษณะที่เป็นออนไลน์ในวันนี้นะคะอยากให้นักเรียนตั้งใจชมคลิปทุกๆวินาทีเลยก็ว่าได้เนื่องจากว่าคำตอบของแบบฝึกหัดนั้นจะแทรกเข้าไปในทุกๆคำพูดที่ครูพูดในสไลด์นะคะดังนั้นถ้าใครที่นะคะอยากทำนะคะแบบฝึกหัดเสร็จเร็วและถูกต้องนะคะก็จะต้องเป็นไงคะดูไปด้วยและทำไปด้วยเลยนะคะไม่ต้องรอให้คลิปจบก็สามารถตอบได้นะคะเมื่อหมดเวลาเราสามารถที่จะรวบรวมแล้วก็เตรียมตัวส่งพรุ่งนี้เช้าได้เลยนะคะขอให้มีความสุขในการเรียนวิทยาศาสตร์ในคาบนี้นะคะตั้งใจชมตั้งใจดูดีๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาเจอกันในเรื่องของอะไรคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เราได้เรียนไปบ้างแล้วนะลูกนะนะคะ เราก็จะมาทบทวนกันในเรื่องของลักษณะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะะเรามาดูกันเลยนะคะคำว่าพันธุกรรมอะค่ะนะคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ มันเกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราสังเกตบ้านใดบ้านหนึ่งเนี่ย เอ๊ะทำไมหน้าตาคล้ายกันหมดทั้งบ้านเลยนะคะ ตาคล้ายกัน หูคล้ายกัน รูปหน้าคล้ายกัน สีผิวคล้ายกัน หรือแม้แต่ลักษณะของเส้นผมคล้ายกันนะคะ นี่คือเป็นการถ่ายทอดลักษณะนะคะ ทางอะไรคะ ทางพันธุกรรมนะคะ ซึ่งเราจะใช้คำนะคะคำว่าลักษณะทางพันธุกรรมตัวนี้นะคะ พันธุกรรมตัวนี้เนี่ยนะคะ หรือพันธุศาสตร์นะคะ พันธุศาสตร์ พันธุศาสตร์นะคะ พวกนี้นะคะจะใช้คำว่าอะไรคะ genetic นะคะ genetic แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะทางพันธุกรรมทั้งหมดเลยนะคะ เราจะใช้คำว่า heredity นะคะ heredity คืออะไร heredity ก็คือนะคะลักษณะที่นะคะเป็นการถ่ายทอด ถ้าเป็นนะคะลักษณะทางพันธุกรรมนะคะที่มีการถ่ายทอดเราเรียกว่า heredity หรือ genetic trait ก็ได้ แต่ถ้าเป็นนะคะตัวที่เป็นพันธุศาสตร์ นะคะหรือศาสตร์หรือวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเราจะเรียกว่าอะไรคะ เนติกนะคะอ่ะทีนี้ต่อเลยนะคะลักษณะทางพันธุกรรมที่ครูบอกนั้นก็คือมันมีหน้าที่นะคะส่งถ่ายนะคะตัวที่เป็นรหัสทางพันธุกรรมหรือเราเรียกว่าจีนจีนอยู่ในไหนจีนอยู่ในบนออยู่บนโครโมโซมแล้วโครโมโซมอยู่ในไหนโครโมโซมก็คืออยู่ในนิวเคลียสซึ่งสภาวะปกติแล้วนะคะตัวที่เป็นเส้นสายโครโมโซมเราเรียกว่านิวคลีโอไทด์ที่มันขดกันม้วนกันนะคะเป็นก้อนๆอยู่ภายในนิวเคลียสกลมๆอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะแต่เมื่อมันมีการแบ่งเซลล์มันจะมีการขดตัวกันเป็นปาท่องโก๋หรือว่าเป็นรูปตัว X นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะทีนี้ครูจะมาพูดถึงนะคะ ชนิดหรือประเภทหรือกลุ่มของลักษณะทางพันธุกรรมนะคะหรือว่า genetic trait หรือ เราเรียกว่าความแตกต่างคำว่าความแตกต่างเราเรียกในเป็นภาษาทางการเราเรียกว่าความแปรผันทางพันธุกรรม ซึ่งความแปรผันทางพันธุกรรมนั้นเราจะดูว่ามันต่างกันมากหรือต่างกันน้อยแยกออกแยกไม่ออกเราแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คืออะไรคะลักษณะนะคะที่มีความแปรผันแบบต่อเนื่อง continuous variation นะคะตัวนี้นะคะเขาบอกว่าแบ่งกลุ่มได้ยากนะคะมีการต่อเนื่องหรือมีการเรียงลำดับกันนะคะดังนั้นความแตกต่างมันค่อนข้างจะน้อยมากนะคะความแตกต่างเนี่ยน้อยมากเลยทีเดียวนะคะบางทีเนี่ยเรามองแทบไม่ออกถ้าสมมุติว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะควบคุมด้วยยีนหลายคู่เราเรียกว่า polygene หรือว่า multi gene multiple gene นะคะและที่สำคัญนะคะที่เราจะสามารถมองเห็นได้ก็คือมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปนะคะตามสิ่งแวดล้อมนะคะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งแวดล้อมนะคะจำไว้เลยนะคะตัวที่หนึ่ง อันนี้ข้อแรก นะคะข้อแรกก็คือมันมีการแยกกลุ่มได้ยากนะคะแยกกลุ่มได้ยากจำแนกแยกยากอย่างที่ครูเคยพูดในห้องเรียนนะคะจำไว้เลยนะคะถ้าเป็นกลุ่มที่แปรผัน ที่แปรผันแบบต่อเนื่องจะเป็นจำแนกแยกยากและตัวที่เป็นยีนที่เป็น multiple gene เนี่ยถ้าเรามองสังเกตด้วยตาเปล่าเรามองไม่เห็นแน่นอนนะคะนอกจากว่าจะมีการศึกษาเข้าไปนะคะลึกในระดับเซลล์ในระดับที่เป็นจีนนะคะสำหรับของเราเนี่ยเรามองไม่เห็นนะคะจากภายนอกเรามองไม่เห็นแน่ๆว่าควบคุมด้วยยีนกี่คู่นะคะลักษณะนะคะลักษณะที่เป็นตัวอย่างของนะคะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นความแปรผันต่อเนื่องก็คืออะไรคะสีผิวต่างๆความสูงน้ำหนักพวกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตามสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าคนที่เป็นผิวเผือก กับคนที่เป็นผิวปกตินะคะถือว่าเป็นไงลูกถือว่าเป็น discon หรือแบบไม่ต่อเนื่องเพราะเราจำแนกแยกออกว่าอันไหนปกติอันไหนที่เป็นผิวเผือกนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ครูเคยบอกในห้องก็คือว่าถ้าครูระบุสีผิวดำดำแบบนิโกรดำแบบเชื้อชาตินะคะอันนี้เชื้อชาติจะมีผลก็คืออันนี้เป็นในระดับที่เป็นจีนจริงๆนะคะจะมีความแตกต่างกันชัดเจนนะคะทั้งสามเชื้อชาติผิวเหลืองผิวขาวผิวดำอันนี้แยกได้นะคะอ่าต่อไปค่ะ ความแปรผันนะคะแบบไม่ต่อเนื่อง discon ที่ครูบอกเป็นประจำนะคะ discon ก็คือมันย่อมาจาก discontinuous variation ก็คือการที่นะคะเป็นกลุ่มที่เป็นไงคะจัดกลุ่มง่ายจำแนกแยกง่ายใช่ไหมคะควบคุมด้วยยีนกี่คู่ลูกน้อยคู่บางทีก็หนึ่งถึงสองคู่นะคะก็คือเป็นลักษณะที่เป็นไงลูกเราสามารถที่จะสังเกตและจำแนกออกมาเป็นกลุ่มๆได้นะคะซึ่งไม่แปรผันตามอะไรคะไม่แปรผันตามสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือมันเป็นไงลูกมันมีลักษณะที่ค่อนข้างคงที่ตามลักษณะของจีนนั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะเราอาจจะได้เคยยกตัวอย่างกันในห้องเรียนมาบ้างนะคะแต่บางทีอาจจะมองไม่เห็นภาพนะคะอันนี้เป็นลักษณะที่เราบอกว่าเป็นดิสคอนนะคะติ่งหูดูสิคะอันนี้มีติ่งหูใช่ไหมคะบริเวณนี้มีติ่งหูบริเวณนี้เป็นไงลูกมันเว้าเข้ามาเลยนะคะมันเว้าเข้ามาเลยนะคะก็จะเห็นได้ชัดว่าลักษณะของติ่งหูเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันการงอของนิ้วโป้งเห็นไหมคะอันนึงงอได้อันนึงงอไม่ได้นะคะลักษณะเชิงผมนะคะลักษณะเชิงผมจะเห็นได้ชัดว่าบางอันเนี่ยอยากเข้ามาแหลมๆเป็นลักษณะเป็นเหมือนหน้านกฮูกหรือรูปหัวใจนะคะต่อไปค่ะการห่อลิ้นได้การห่อลิ้นไม่ได้นะคะแล้วครูก็ยังมีตัวอย่างอะไรคะให้ดูแบบการห่อลิ้นแบบ advance นะคะก็คือในเรื่องของการห่อแบบ กระทงทองนะคะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะแต่ห้ามกรีดเสียงดังนะคะต่อไปค่ะอันนี้เป็นลักษณะหนังตาชั้นเดียวหนังตาสองชั้นนะคะ แล้วก็การมีลักยิ้มการไม่มีลักยิ้มนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ จัดกลุ่มได้ง่ายใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะเธอเป็นไหมเป็นไม่เป็นนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เราเรียกว่า discontinuous variation เองนะคะอ่าดู ตัวอย่างนะคะตัวอย่างของอะไรลูกตัวอย่างของนะคะลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นไงคะเราสามารถเห็นได้ชัดเจนก็คือการห่อลิ้นเห็นไหมนะคะที่ครูวงไว้เนี่ยลักษณะห่อแบบ advance นะคะ advance ของเราเนี่ยนะคะก็คือเป็นลักษณะที่นะคะห่อแล้วเป็นสามแฉกนะคะห่อแล้วเป็นสามแฉกส่วนนะคะบางคนเนี่ยก็พยายามพยายามที่จะห่อแต่มันห่อไม่ได้ก็ดุนลิ้นอยู่เนี่ยอื อะไรเงี้ยนะคะดูลิงก์กันนะคะหลายห้องครูได้ลองให้ทำดูคนไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยทำไม่ได้เลยแต่คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูกห่อได้แบบเป็นโรนะคะห่อได้แบบเป็นโรนะคะหลายคนก็พยายามมากว่าจะพยายามทำแบบเนี้ยให้ได้แต่เป็นไงคะมันมีอยู่ไม่กี่คนในห้องเราที่ทำได้นะคะเป็นลักษณะพิเศษนะคะถือว่าเป็นความสามารถพิเศษก็ว่าได้นะนะคะอ่าต่อไปค่ะการมีลักยิ้มการไม่มีลักยิ้มนะคะอันนี้ไม่นับรวมศัลยกรรมอย่างที่ครูบอกนะคะเอาที่มีลักยิ้มตั้งแต่กำเนิดนะคะอันนี้ผิวเผือกเทียบกับผิวสีปกติดังนั้นผิวเผือกก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเนี่ยแหละค่ะคือผิวเผือกนะคะแต่อันนี้ยังโชคดีนะที่เผือกแล้วเผือกดูดีนะคะมันจะมีอีกเผือกนึงที่แบบเผือกแล้วมีกระด้วยนะคะเหมือนในวิดีโอที่ครูให้ดูในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมใช่ไหมคะอ่าเรียบร้อยอันนี้ทาลัสซีเมียเป็นไม่เป็นนะคะเนี่ยแหละค่ะนะคะก็คือเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษเช่นเดียวกันนะคะอ่าอันนี้เป็นลักษณะอะไรคะอ่าลักษณะเลือดของคนที่เป็นทาลัสซีเมียคือเม็ดเลือดจะไม่แข็งแรงแล้วก็มีการแตกได้ง่ายผนังบางนะคะอย่างที่ครูบอกก็คือถ้าใครเป็นพาหะอย่างครูเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในภาวะที่เป็นโรคโลหิตจางนะคะเป็นโรคโลหิตจางแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงออกแต่คนที่เป็นทาลัสซีเมียจริงๆเม็ดเลือดจะมีความอ่อนแอมากดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยจะตัวเหลืองนะคะแล้วก็ตัวผอมนะคะซีดนะคะนี่คือเป็นลักษณะพิเศษของเขา ทีนี้มาเรื่องใหญ่ของเราครูไปแบบรัวๆเลยนะคะเป็นการสรุปบทเรียนที่เราเรียนผ่านมาเพื่อที่จะได้ทำแบบฝึกหัดให้ได้นะคะดังนั้นนะคะเราก็มาเริ่มต่อในเรื่องของพงศาวลีหรือว่าเพชรดีกรีนั่นเองนะคะอ่าเราก็มาดูว่าพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยมีลักษณะอย่างไรจำไว้นะคะว่าเรายังมีงานค้างกันอยู่ที่ครูแอสไซน์งานไปให้ก็คือในเรื่องของอะไรลูกในเรื่องของเพชรดีกรีนะคะของตัวเองใช้รูปภาพใครก็ได้นะคะอยากให้พ่อมีหน้าตาแบบไหนให้แม่สวยขนาดไหนให้เราหรือวงเล็บมโนแจ่มไปนิดนึงก็คือบวกแฟนเราไปด้วยในอนาคตนะคะสิบปีผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้นะคะการนะคะจัดทำเพดดิกรีหรือว่าพงศาวลีเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะเราจะได้สืบประวัติความเป็นโรคนะคะสืบประวัติความเป็นโรคของครอบครัวนะคะเพื่อที่จะวางแผนนะคะในการมีลูกต่อไปถ้าสมมุติว่าใครมีโรคเยอะๆแล้วมันมีการถ่ายทอดแล้วมีโอกาสที่จะเป็นแน่นอนบางทีเราจะต้องแบบตัดสินใจว่าเอ้ยเรามีลูกไม่ได้แล้วนะนะคะก็จะต้องหาวิธีอย่างอื่นแทนนะคะอ่ะทีนี้ดูสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์ของ ลักษณะทางพันธุกรรมที่เอาไปโชว์ในผังนะคะพันธุประวัติก็คือตัวแรกก็คืออะไรคะผู้ชายไม่เป็นโรคผู้ชายเป็นโรคผู้หญิงนะคะเป็นโรคไม่เป็นโรคอันนี้ปกติ ปกตินะคะผู้หญิงที่เป็นโรคนะคะไม่สามารถระบุเพศได้อันนี้อยู่ในวิดีโอที่ครูให้ดูแล้วเนาะนะคะอ่าตายไปแล้วอันนี้เป็นเพศหญิงแต่ถ้าเพศชายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คืออะไรคะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ขีดแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าแฝดฝาแฝดนะคะอันนี้เป็นลักษณะการแต่งงานกันนะคะเราเรียกว่า mating แต่เราก็จะมาเจอแบบไหนอีกคะสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมแล้วก็แบบคู่แบบนี้ก็คือการแต่งงานกันระหว่างเครือญาติซึ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้ลักษณะด้อยกับลักษณะด้อยมาเจอกันทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรมได้นะคะอ่าทีนี้เรามาดูลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมจะมีอยู่ทั้งหมดห้าแบบนะคะห้าแบบนี้มีอะไรบ้างลูกอันดับแรกเลยค่ะ autosomal dominance ก็คือลักษณะเด่นบนโครโมโซมร่างกายนะคะ autosomal dominance นะคะตัวนี้นะคะลักษณะก็คือนะคะมันจะแสดงออกนะคะแม้ว่ามันจะมียีนที่เป็นโรคเพียงแค่แท่งเดียวก็ตามถ้าไปจับคู่สมมุติครูให้ A อ่าดอกจันเป็นโรคติดลงมานะคะอ่าแล้วก็ A เล็กเป็นลักษณะด้อยที่ไม่เป็นโรคเมื่อมาเข้าคู่กันแบบ heterozygous มันจะข่ม A ตัวเล็กเนี่ยแกไม่ต้องแสดงออกฉันแสดงออกเองเป็นโรคนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ทำให้มีการถ่ายทอดนะคะแล้วส่งผลทำให้โอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะทุกๆรุ่นจะมีปรากฏการเป็นโรคนี้เกิดขึ้นหรือมีลักษณะนี้เกิดขึ้นสังเกตเพดิกรีของการถ่ายทอดลักษณะแบบนี้ก็คืออะไรคะเกิดทุกรุ่นจะเห็นได้ว่าจุดๆสีดำๆเนี่ยเกิดขึ้นทุกรุ่นเลยนะคะและถ้าสังเกตว่าอันไหนที่เป็น autosomal นะคะเพศหญิงและเพศชายจะมีโอกาสนะคะหญิง และชายจะมีโอกาสเท่ากันก็คือห้าสิบ ห้าสิบนะคะก็คือเป็นโรคได้ทั้งเพศหญิงเพศชายโอกาสเท่าๆกันครึ่งๆนั่นเองนะคะอ้าวต่อไปค่ะนะคะตัวอย่างก็คือท้าวแสนปมนะคะโรคโรคอะไรคะโรคไหลตายอะไรพวกนี้นะคะคอเลสเตอรอลในเลือดสูงอะไรพวกนี้นะคะเป็นตัวอย่างของโรคที่ถ่ายทอดนะคะลักษณะทางพันธุกรรมนะคะแบบอะไรคะตัวที่เป็น autosomal dominance ก็คือยีนเด่นบนโครโมโซมร่างกายนั่นเองนะคะอ่าต่อไปจ้านะคะอ่ายีนด้อยบนโครโมโซมร่างกายหรือเราเรียกว่า autosomal recessive นะคะตัวนี้จะเป็นยังไงลูกตัวนี้สังเกตได้ว่ามันไม่ได้เป็นทุกรุ่นเห็นไหมคะมันก็จะมีตัวเนี้ยไม่ได้เป็นเห็นไหมคะก็คือว่าโอกาสที่มันจะแสดงออกถ้าให้เป็นคู่อลี เอ เอ มันจะแสดงออกก็ต่อเมื่อลักษณะด้อยกับลักษณะด้อยมาชนกันแต่เมื่อไหร่ถ้าเป็น heterozygous ตัวที่เป็นปกติจะข่มไว้ไม่ให้ A นั้นแสดงออกก็ไม่เกิดโรคนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโอกาสการเกิดโรคเนี่ยน้อยกว่าตัวอย่างแรกถูกไหมคะแต่ว่าตัวที่เป็น autosomal เนี่ยลักษณะเหมือนเดิมก็คืออะไรคะหญิงต่อชายเท่ากับเท่าไหร่คะห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือโอกาสผู้หญิงกับผู้ชายจะเกิดโรคเนี่ยเท่าๆกัน ผู้หญิงก็เป็นได้ ผู้ชายก็เป็นดีนะคะ อ่า ทีนี้ อันนี้เป็นลักษณะที่มีการถ่ายทอดบนโครโมโซมร่างกาย ซึ่งผู้หญิงและผู้ชายมีโครโมโซมร่างกายเท่ากันคือกี่คู่ลูก ยี่สิบสอง คู่ ใช่ไหมคะ จำได้ไหมนะคะ ก็คือคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองนะคะ คู่ ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองเป็นโครโมโซมร่างกายนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวอย่างก็คือโรคทาลัสซีเมียนะคะ โรคทาลัสซีเมียเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนในเรื่องของตัวที่เป็นยีนด้อยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผิวเผือกนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ ยีนเด่นบนโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ link นะคะ dominance ก็คือเป็นลักษณะเด่นถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรคะ X ตัวเดียวที่เป็นโรคมันก็จะเป็นโรคไปด้วย เพราะว่าบอกแล้วว่าถ้ามาในลักษณะเด่น มันก็จะแบบอวดตัวเองอ่ะ ฉันเป็นโรค ฉันเป็นโรคนะ แกต้องเป็นด้วยนะคะ นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ นะคะ ลักษณะเด่นนะคะ หนูจะเห็นได้ว่าครูจะวงกลมตรงนี้เนาะ นะคะ อันนี้พ่อถูกไหม พ่อเป็นโรคถูกไหมลูก สีดำทึบคือเป็นโรค สังเกตสี่เหลี่ยม พ่อเป็นโรค ลูกสาว เป็นโรค พ่อเป็นโรค ลูกสาวเป็นโรค อันนี้หมายความว่าอย่างไรคะลูก เพราะว่าผู้ชายจะมี X อยู่แค่ตัวเดียวถูกไหมนะคะ เอ็กซ์ วาย นะคะ ดังนั้นผู้หญิงลูกสาว ได้ X แน่นอนจากแม่ถึงแม้ว่าจะเป็น X ปกติก็ตาม แต่ได้ X ที่เป็นโรคจากพ่อ ดังนั้นตรงนี้อะไรคะ เป็นโรคแน่นอนนะคะ เป็นโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นโรคนะคะ โรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ดังนั้นโอกาสที่อาจจะเป็นโรคจะสังเกตได้ว่าผู้หญิงจะมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายนะคะ อ่า ดูตัวอย่างอันนี้เป็น อ่า มนุษย์หมาป่านะคะ แล้วก็นะคะ โรคกระดูกอ่อน ซึ่งนะคะ มีความบกพร่องในการสร้างฟอสเฟตนะคะ ทำให้เข่าหรือขาหรือกระดูกเนี่ยมันผิดแผกผิดรูปไปจากปกตินะคะ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ บางคนก็ได้รับอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตาม หรือแคลเซียมอ่าได้ อ่า ได้รับแคลเซียมน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ยีนด้อยบนโครโมโซม X นะคะ X link recessive อันนี้จะเห็นได้ชัดเจนก็คือนะคะ ถ้าสมมุติว่าแม่เป็นนะคะ ลูกชายเป็น แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าแม่เป็นพาหะ ลูกชายก็จะมีโอกาสเป็นโรคมากกว่าลูกสาว เนื่องจากอะไรคะ เพราะว่านะคะ ผู้ชายจะได้ Y จากพ่อ ถูกไหม แล้วจะได้อะไรคะ X จากแม่ ดังนั้น X ตัวนี้นะคะลูกชายจะมีโอกาสนะคะเป็นโรค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่แม่นั้นเป็นอะไรคะเป็นพาหะซึ่งลักษณะของพาหะบนโครโมโซม X ก็คือวงกลมแล้วก็มีจุดอยู่ตรงกลางก็คือไม่เป็นโรคนะคะแต่ว่าเป็นพาหะเป็นตัวนำโรคนะคะดังนั้นก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าอันนี้แหละค่ะนะคะที่จะเป็นตัวที่เป็น signature ของการถ่ายทอดลักษณะนี้ก็คือถ้าแม่เป็น แม่ เป็น ลูกชาย เป็นอันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าแม่เป็นจริงๆคือเป็นลักษณะเป็นกลมทึบๆอย่างเงี้ยนะคะลูกชายเป็นแน่นอนแต่อันนี้เป็นพาหะลูกชายก็จะมีโอกาสเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะอ่าโอเคนะอันนี้เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นนะคะที่เป็น X link recessive ก็คือตาบอดสีจะสังเกตได้ว่าอันนี้คือภาพที่คนปกติมองเห็นแต่อันนี้คือภาพที่อะไรคะคนตาบอดสีมองเห็นแต่เขาจะสามารถมองไฟเขียวไฟแดงและเป็นไงคะสามารถสอบใบขับขี่ได้นะคะก็คือเขาพยายามที่จะจำเฉดสีนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นความสามารถพิเศษของคนที่มีลักษณะตาบอดสีนะนะคะจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีลักษณะ บอดคนละสีนะคะอันนี้จะมีการบอดสีแดงนะคะโทนแดงนะคะหรือฮีโมฟิเลียนะคะก็คือเลือดเลือดเนี่ยไหลไม่หยุดบางคนเนี่ยก็น่าตกใจนะไม่ใช่เป็นเลือดกำเดาธรรมดาแต่อาจจะเกิดจากโรคที่เกิดจากพันธุกรรมนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงต้องไปตรวจไปเช็คดูด้วยนะคะอ่ะต่อไปอันสุดท้ายเลยนะคะจะจบแล้วลูกอย่าเพิ่งง่วงนะคะเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดด้วยนะนะคะถ้านะคะอยากให้ดีจริงๆเนี่ยก็คือทำไปด้วยดูไปด้วยนะคะถึงจะเข้าใจนะคะอ่ะจีนบนโครโมโซมนะคะตัวนี้ก็คือบนโครโมโซม Y จะสังเกตได้ว่าอะไรคะสังเกตได้ว่าบนโครโมโซม Y เนี่ยถ้าพ่อเป็น นะคะลูกชายเป็นหมดเลยอันนี้ง่ายที่สุดสังเกตได้ง่ายสุดๆเลยนะคะโรคก็คืออะไรคะอ่าเป็นอะไรลูกมีขนอยู่ที่ใบหูนะคะอันนี้ก็จะพบในผู้ชายแถบอินเดียใต้นะคะแถบศรีลังกาอะไรประมาณนี้บ้านเราไม่ค่อยเจอนะคะพ่อเป็นลูกชายเป็นทุกคนแต่ลูกสาวไม่เป็นนะคะเป็นลักษณะที่แสดงออกบางเพศเท่านั้นหรือลักษณะที่เป็นลักษณะที่เป็นอัณฑะที่ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงหรือเราเรียกว่าอัณฑะทองแดงที่ไม่สามารถที่จะสร้างอสุจิได้นั่นเองนะคะอ่าทีนี้นะคะอย่าลืมนะลูกนะนะคะอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดให้เสร็จภายในคาบนะคะแล้วเป็นไงลูกแล้วส่งนะคะตอนเช้าพรุ่งนี้พร้อมกันนะคะอ่าเดี๋ยวก็มีคะแนนให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะอ่าสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขในการทำแบบฝึกหัดอย่าลืมทำให้เสร็จนะคะขอย้ำลูกดูปากนะชาชัดๆนะคะทำให้เสร็จในคาบนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี